รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นางสาวชฎาภรณ์ยืนยงกิติชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านปากชม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับนโยบาย จัดการประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษา และดำเนินการรายงานผลเกี่ยวกับการจัดมาตรฐานดังกล่าวอย่างเป็นขั้นตอน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยทุกฝ่ายที่มีความเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร พร้อมกับนำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศติดตามและประเมินผลในการใช้หลักสูตรเพื่อนำมาปรับปรุง ซึ่งมีองค์ประกอบภายในหลักสูตรได้แก่ วิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการริเริ่มพัฒนาการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการจัดเตรียมการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบสื่อกิจกรรมการเรียนรู้ และแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ให้สอดคล้องกับเครื่องมือในการวัดและประเมินผล และนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการรายงานผลการใช้สื่อนวัตกรรม และนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้นทุกภาคเรียน หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการของคณะครู และประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้มีการจัดทำ เอส เอ อาร์ และวิจัยในชั้นเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน พร้อมกับวางแผนพัฒนา ผลการวิจัยต่างๆ มีการประชุม พี แอล ซี เพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน ในคณะครูแต่ละกลุ่มสาระแต่ละชั้นเรียนอย่างเป็นประจำทุกเดือน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยแบ่งงานบริหารออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาการบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล และนำมาปรับปรุงเป็นประจำทุกปีการศึกษา สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้าน บันทึกข้อมูล และวิเคราะห์ผู้เรียน จัดการพัฒนาโครงการเพื่อส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพ และจัดทำมาตรฐานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรม มีกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการพัฒนาและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา จัดทำการวัดการประเมินในรูปแบบออนไลน์ การแสดงผลการเรียนในระบบ จัดทำปภต่างๆ ในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ และปรับปรุงพัฒนาทุกปีการศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่นักเรียน สี่จุดสอง การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการภายในสถานศึกษา เก็บข้อมูล และประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการเข้าร่วมอบรม และการประชุมออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting และการจัดทำการเลื่อนวิทยาฐานะ ว พี เอ ระดับกลุ่มคุณภาพการศึกษา ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการพัฒนาส่งเสริมสมรรถนะของครู ส่งให้เข้าอบรม พัฒนาวิชาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิคการสอน การจัดทำการเลื่อนวิทยาฐานะ การบริหารจัดการบริบทของโรงเรียน มีการติดตามประเมินผลการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องต่างๆ อย่างเป็นระบบ